น้องลิซ่าโคตรสวยกับลุคเปิดไหล่ใส่เครื่องเพชรบุการีประกบเซนเดยา แอนแฮทเวย์ปริยังกา เข้าร่วมงานบุการีในฐานะ Global Brand Ambassador เอเชียคนแรกของแบรนด์ค่ะ ไหนขอเสียงคนมาไม่ทันงานแบบเรียลไทม์กันหน่อยตื่นมาก็เจอรูปเลย งงมากแม่ระหว่างแอดเมาส์มอยไปค่ะ ก็ขอประกอบด้วยภาพสวยๆของน้องลิซ่ากันด้วยนะคะ เป็นโมเมนต์ที่ทำเอาตกอกตกใจกันไปตามๆกันในว่างาน4ทุ่มไทยวันที่ 17 พฤษภาคมไงล่ะ ตื่นมาแทบไม่ทันแต่ก็ชอบโมเมนต์แบบนี้นะคะ ตกใจดีตกใจดังมาก หลายคนค่ะตั้งหน้าตั้งตารอหวีดน้องลิซ่านอนไม่หลับกับเวลาที่ไม่แน่นอนขนาดนี้ และก็ดูเหมือนว่าก่อนน้องลิซ่าจะมา Global Brand Ambassador จะทยอยกันมาหมดแล้ว ชุดจัดเต็มกันมากเลยแม่ เหมือนเป็นงานรวมทายาทที่เจ้าหญิงเจ้าชายจากประเทศต่างๆ มุ่งมาที่งานนี้คำถามคือแล้วลูกฉันอยู่ไหนลุ้นเสื้อผ้าหน้าผมกันสุดขีดรอบนี้ค่ะเกี่ยวกับงานบ้านเบกก็ยังไม่รู้เวลาที่แน่นอนให้ standby รออย่างเดียว โดยงานที่น้องลิซ่ามาค่ะ ก็คือเพื่อเฉลิมฉลองคอลเลกชันใหม่ของทางบุการีที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Mediterranea ถ้าภาษาไทยก็ Mediterranean ถ้าภาษาอิตาลีก็ Mediterranea ก็แล้วแต่จะอ่านออกเสียงกันค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีการเฉลิมฉลองเปิดตัวคอลเลกชันใหม่แล้ว ก็ยังมีกาล่าดินเนอร์ด้วย รวมถึงมีการร่วมชมแฟชั่นโชว์ก็น่าจะเป็นการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นี้ของทางบุการีนั่นเอง ซึ่งงานของบุการีมีหลายวันด้วยกันค่ะ อย่างเช่นหนุ่มยางยางเนี่ยแอดเห็นก่อนหน้านี้ก็เข้าร่วมงานด้วยนะคะ อย่างชมพู่อารยาก็มางานวันที่ 15 และก็ทางบุการีดูเหมือนว่าจะต้อนรับแขกมากมายจากทั่วโลกเลย การจัดงาน 1 วันอาจจะไม่พอ แอดก็ไม่แน่ใจว่า 17 พฤษภาคมตอน 4 ทุ่มอีกเนี่ย จะมีอะไรให้ได้หวีดกันอีกหรือไม่ ต้องรอลุ้นกันอีกข้างหน้าค่ะ ซึ่งการเข้าร่วมงานกับบุการีในครั้งนี้ค่ะน้องลิซ่าเข้าร่วมในฐานะ Global Brand Ambassador เอเชียคนแรกของแบรนด์ และ Global Spokesperson ของแบรนด์ค่ะ โดยลิซ่าเป็นศิลปิน K-POP คนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งให้ครองตำแหน่งสูงสุดของ Luxury Brands ในประเทศจีนอีกด้วย เปิดเหตุผลที่น้องลิซ่าไปร่วมงานการล่าช้ากว่าเพื่อน เพราะว่าน้องลิซ่าจะต้องมีการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพใหม่สำหรับบุการีที่จะใช้โปรโมททำให้รูปภาพหน้า backdrop เนี่ยไม่ได้เห็นน้องลิซ่าถ่ายภาพกับ Global Brand Ambassador คนอื่นๆ หรือว่าไม่ได้เห็นน้องลิซ่าใน part photo booth กับพี่ๆหน้า backdrop แต่อย่างใดค่ะ จากที่ดูจะมีลำดับการถ่ายภาพค่ะ น้องลิซ่าไม่แบ่งเฟรมกับใครนะจ๊ะ เพราะว่าชื่อของน้องลิซ่าค่ะยืนถ่ายคนเดียวเดี่ยวๆไปเลยจ้าปังไม่ไหว ซึ่งแอดก็คาดว่าน่าจะเป็นลำดับที่ทางทีมงานของบุการีเขาจัดให้แล้วล่ะค่ะปลาโซดูคาเลหรือ Doge's Palace ค่ะ เป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นในสไตล์เวนิสโกธิกและก็เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญของเมืองเวนิสทางตอนเหนือของอิตาลีวังแห่งนี้เป็นที่พำนักของ Doge of Venice ผู้มีอำนาจสูงสุดของอดีตสาธารณรัฐเวนิสค่ะ ซึ่งก็เป็นที่สวยๆ ที่น้องลิซ่าได้ถ่ายภาพถ่ายคลิปนั่นเองค่ะ แล้วก็มาช้านิดนึง เปิดลุคของน้องลิซ่าวันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าได้เห็นลุคแล้วก็ต้องอึ้งจริงๆ งานวันนี้น้องลิซ่าในสายตาหลายคน น่าจะมองว่าน้องมีความโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอีก step หนึ่งเลย เป็นการร่วมงานที่สลัดภาพจำแบบ 100%แล้วมันก็เป็นอะไรที่ดีม มากๆ จากหลายงานที่น้องได้เข้าร่วมงานสังคมแบบนี้นี่คืออีกหนึ่งงานที่พาภาพลักษณ์ของน้องลิซ่าให้โตขึ้นไปอีก เรียกว่าวันนี้สง่างามมากๆ สวยแตกแตนสวยกินคนสวยอมตะมาก เห็นแล้วก็ต้องอ้าปากค้างค่ะ กลิ่นอายความ luxury ความชนชั้นสูงฟุ้งไปหมด inner energy ผู้รักมากดี ความหรูหราสง่างามความทรงพลัง น้องลิซ่ามีตรงนี้ครบถ้วน นี่สิตัวมารดาที่แท้ true ค่ะ ดูก็รู้เลยค่ะว่าทำการบ้านมาหนักเกินไปจริงๆ วันนี้น้องลิซ่าใส่เพชรเม็ดโตค่ะ ที่เป็นคอลเลคชันสำหรับเปิดตัววันนี้เลย นั่นก็คือเมดิเตอร์เรเนียนของบุลการีที่เปิดตัวล่าสุดเลย ส่วนข้อมือของน้องลิซ่าค่ะ ไม่ใช่สร้อยข้อมือธรรมดาหรอกนะคะ เป็นนาฬิกางูเขียวเขียวเกี้ยวแขนอันนี้ค่ะเหมาะแก่น้องลิซ่าจริงๆ คาดว่าอีกไม่นานก็จะมีการเปิดเผยราคาออกมาแน่นอนต่อจากนี้ คุณพระได้เห็นลุคของน้องลิซ่าค่ะ นี่มันคือตู้เครื่องเพชรอัญมณีเคลื่อนที่ชัดๆเลยค่ะต่างหูสร้อยคอและก็ข้อมือที่เป็นนาฬิการะโคมยิ่งใหญ่มากเวอร์ รักพ่อบาบินสุดๆค่ะ แล้วก็ดูชุดที่น้องลิซ่าใส่ มีการโชว์แผ่นหลังอันสวยๆ มีการโชว์ไหล่ มีเพชรโชว์รอบคอ แล้วก็มีการเปิดผมขึ้นไปได้โชว์คอสวยๆ ได้โชว์แผ่นหลังสวยๆ และที่แน่ๆค่ะ present สร้อยคอได้ปังอลังการมากเวอร์ นอกจากจะทำประกันขาแล้วนะคะ น้องลิซ่าก็ต้องทำประกันแผ่นหลังกับหัวไหล่ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าแผ่นหลังทองคำมากเวอร์สวยอะไรขนาดนี้ สวยตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าเลยค่ะ ซึ่งเสื้อผ้าที่น้องลิซ่าใส่ค่ะ เป็นแบรนด์ของอิตาลีที่ custom ขึ้นมาเป็นพิเศษเลย ชื่อแบรนด์ค่ะอ่านยากมาก นั่นก็คือชื่อแบรนด์ว่า
Antonio Riva Milano.
สวยมากเป็นเหมือนเจ้าหญิงหลุดออกมาจากเทพนิยายลุคนี้ก็คือ the best สุดๆ พอได้เห็นรูปชัดๆของน้องลิซ่าแล้ว ไม่ว่าจะหน้าผมอะไรเอ่ยก็คือปังหมดเลยบวกกับเครื่องเพชรแล้วก็ใส่แล้วดูมีความแพง10 10เจ้าหญิงแห่งบุลการี แล้วก็ได้ช่างแต่งหน้าอย่างแมงค่ะ เป็นช่างแต่งหน้าของ BLACKPINK คู่ใจ รอบนี้แมงก็ไม่ทำให้ผิดหวังแต่อย่างใด ดูดีมีออร่าเปล่งประกายค่ะ ได้กลิ่นอายของดาราฮอลลีวูดเรียกว่าไม่จมไม่หายไม่ตายฮอลลีวูดของแท้เลยนะคะเนี่ยเกี่ยวกับการแต่งกายของพี่ๆ Global Brand Ambassador ค่ะ อย่างแอนแฮทเวย์ค่ะ นักแสดงหญิงก็มาด้วยเดรสสีทอง เป็นเดรสยาวค่ะ สวยสง่ามากๆ เซนเดยาค่ะ เป็นเดรสสีดำค่ะ ที่มีความรัดตัวที่เอว มีการเปิดไหล่แบบเรียบหรู ส่วนปริยังกาค่ะ ก็มาด้วยเดรสบานเย็นแบบ2ส่วนสง่ามากๆ นอกจากนี้ค่ะศิลปินจากทางฝากฝั่งของจีนก็มีอี้เฟยและก็หยางหยาง ทั้งสองท่านก็สวยงามสง่าไม่แพ้กันเลย จากนั้นค่ะพูดมาเนิ่นนานจะพาเพื่อนๆไปชมคลิปแบบเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าในอิริยาบถต่างๆ ในโมเมนต์ต่างๆ การจะแบ่งเป็น part ๆค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับว่าอะไรก่อนหลังแอดก็ไม่ค่อยแน่ใจในบางคลิปนะคะ แต่ว่าก็จะบรรยายให้ดีที่สุดค่ะ จะมีทั้งโมเมนต์ตอนที่น้องลิซ่าเดินเข้างานตอนมาถึงโมเมนต์ตอนนั่งชมแฟชั่นโชว์ค่ะ โมเมนต์ตอนอยู่บนเวที และก็เป็นโมเมนต์ตอนดินเนอร์ค่ะ แบ่งเป็นประมาณนี้ เริ่มจากโมเมนต์ตอนน้องลิซ่ามาถึงเดินเข้างานค่ะ สวยตั้งแต่รูปภาพแล้วเพื่อนๆ จังหวะที่น้องลิซ่าค่ะ ปรากฏตัวบนพรมสีน้ำเงินค่ะ เดินมามีพี่เมนีโอป้าประกบ ซึ่งต้องบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยเป็น main event ของจริงเลย เพราะว่ามีสื่อและก็แฟนคลับรอจับตามองน้องลิซ่าอยู่รอบข้างค่ะ ก็จะมีเสียงบลิงลิลลี่ค่ะ ที่รอต้อนรับน้องลิซ่ารอบนี้ไม่เหมือนทุกทีนะคะ อารมณ์ว่า ไม่ไหวแล้วใช่ไหมกับลุคเจ้าหญิงแบบนี้ ไหนพูดสิครับลิงน้องลิซ่าค่ะเข้างานมาประหนึ่งเจ้าหญิงเดินมาเอง ราชนิกุลสุดๆ เมื่อเห็นชุดแวบแรกก็คิดเลยว่าใครจะใส่รอดถ้าไม่ใช่น้องลิซ่าเหมาะกับน้องมากจริงๆค่ะ ยิ่งเวลาเดินแล้วก็เห็นช่วงไหล่ช่วงหลังไวฟ์เจ้าหญิงมากๆค่ะ ชุดของน้องลิซ่ารับกับคอ คอก็รับกับสร้อย ปรากฏตัวบนพรมสีน้ำเงิน ซึ่งระหว่างที่เดินมาเนี่ยดูเหมือนว่าอากาศค่อนข้างที่จะครึ้มหรือเปล่า ก็จะมีพี่เมเนโอปป้าค่ะกางร่มให้ พี่เมเนโอปป้าวันนี้ก็แต่งตัวหล่อมากๆเลยนะคะเนี่ย มาชม part ตอนเดินเข้างานของน้องลิซ่ากันค่ะ
You're so pretty. Look at you now, look at me. How you like that now? Look at you now, look at me. Look at
คลิปนี้ค่ะแอดก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตอนที่น้องลิซ่าเดินเข้าไปในพระราชวังหรือเปล่า เพราะว่ามันก็ต้องจัดด้านในใช่ไหมคะ ก็จะมีคลิปค่ะที่พี่ทีมงานเดินนำทางน้องลิซ่าค่ะ ต้องบอกว่าสวยมากๆค่ะ สวยยันด้านหลังเลย Main event อยู่ทางนี้ค่ะ ทุกคนรอต้อนรับน้องลิซ่า
Feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand.
อันนี้ค่ะเป็นจังหวะตอนที่น้องลิซ่าเดินเข้ามาในพรมสีน้ำเงิน มีการถือกระโปรงขึ้นนิดหน่อย จากนั้นค่ะพาเพื่อนๆไปชมน้องลิซ่าใน part ของ backdrop แอดก็คิดว่าตอนที่เข้างานมาก็จะต้องมายืนอยู่หน้า backdrop เพื่อถ่ายรูปก่อนใช่ไหมคะ ถ่ายภาพกับบุลการีป้ายด้านหลังก็จะเป็นเมดิเตอร์เรเนียน backdrop ด้านหลังค่ะเป็นสีส้มมาเต็ม ดังนั้นการที่น้องลิซ่าใส่ชุดสีดำมา มันก็ช่างตัดกับสีส้มเหลือเกินดูเด่นแล้วก็สง่างามน้องลิซ่าใน part นี้ค่ะโคตรสวยเลย ผมน้องลิซ่าค่ะมีการปล่อยหน้าม้าเบาๆ เป็นการมวยผมขึ้นไปที่ดูปล่อยๆหน่อยโคตรดูดีเลยค่ะแต่งหน้ายังไงให้ดูไม่แก่ อันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับแมงเลยค่ะ และก็จริตการโพสท่าต่างๆของน้องลิซ่าเป็นการ present คอลเลกชันนี้ค่ะ ที่เปิดตัวล่าสุดได้อย่างดีเยี่ยมเลย หน้า backdrop ค่ะก็ถ่ายรูปภาพกับคุณพ่อบาบินด้วย ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อบาบินด้วยนะคะ ได้ลูกสาวมาออกงานอีกแล้วหนึ่งงาน ซึ่งภาพหน้า backdrop นี้ค่ะ คุณพ่อบาบินออกมาโพสต์เองเลยค่ะลงใน IG แล้วจะมีใครที่ถ่ายรูปคู่กับ CEO ของแบรนด์ออกมายังไงให้เหมือน feel พ่อลูกขนาดนี้ น่ารักมากๆ อย่าลืมแวะไปที่ IG ของพ่อบาบินไปเพิ่ม engage กันเยอะๆนะคะ ต่อมาค่ะ พาเพื่อนๆมาชมน้องลิซ่าใน moment และก็บรรยากาศของการนั่งชมแฟชั่นโชว์ โดยบรรยากาศแฟชั่นโชว์การนั่งต่างๆ ก็ต้องขอชื่นชมพ่อบาบินและก็ทีมจัดงานเลยเพราะว่าหลายคนก็ชื่นชมว่าเป็นงานที่หรูหราไฮโซเวอร์บรรยากาศโคตรดีมันต้องแบบนี้แหละที่หลายๆคนใฝ่ฝัน อยากจะให้น้องลิซ่า ออกงานแบบนี้โมเมนต์แรกค่ะอยู่ใน part ของการนั่งชมแฟชั่นโชว์ซึ่งคลิปนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นก่อนหรือว่าหลังชมแฟชั่นโชว์ค่ะแต่ว่าน้องลิซ่าเนี่ยมีการใส่เสื้อคลุมเอาไว้ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าจะเป็นระหว่างเตรียมงานเตรียมสถานที่หรือเปล่าเพราะว่าอย่างคลิปนี้ค่ะได้เห็นน้องลิซ่าประกบกับอองตวนพินกรรมการผู้จัดการบุการีค่ะซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอกันอีกรอบแล้วรอบก่อนก็ถ่ายเซลฟี่ให้เขารอบนี้ก็นั่งคุยกับเขาชิลๆเลยค่ะและก็น้องลิซ่าก็คุยจริงจังเชียวละทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยค่ะขยับมือก็น่ารักทำปากมุบมิบมุบมิบน่ารักเรียกว่าคุยกับหนึ่งในผู้บริหารของแบรนด์แล้วหนึ่งใครจะไปสุดเท่ากับน้องลิซ่า จะมีพี่ๆจากสำนักงานข่าวหรือว่าจากนิตยสารต่างๆมาสัมภาษณ์น้องลิซ่าค่ะแอดชอบความหรูหราสง่างามเป็นกันเองมากๆดีดีค่ะคลิปนี้ เกี่ยวกับตำแหน่งที่นั่งชมแฟชั่นโชว์ค่ะนั่ง front row ไปเลยตำแหน่งด้านขวามือของน้องลิซ่าเป็นต้นไปก็จะมีเซนเดียนั่งถัดจากน้องลิซ่าไปต่อมาก็จะเป็นพ่อบาบินตามด้วยแอนแฮทเวย์และก็มีปริยังกาซึ่งถัดมาด้านซ้ายมือของน้องลิซ่ามีเฟรเดริกหลิวอี้เฟยและก็ถัดมาอีกก็จะเป็นหยางหยางมีแต่สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยไม่มีใครยอมใครซึ่งก็จะมีรูปภาพระหว่างที่ชมแฟชั่นโชว์ค่ะต้องบอกว่าน้องลิซ่าเอาอยู่จริงๆนี่คือนิยามของคำว่าไม่จมไม่หายไม่ตายละตินแล้วก็ฮอลลีวูดนะคะน้องลิซ่าสามารถอยู่ร่วมกับทุกชาติไม่มีความจมหายแต่ว่ายังสามารถโดดเด่นมากๆเลยค่ะโมเมนต์ตอนชมแฟชั่นโชว์จริตของน้องลิซ่านั้นออกงานแบบมืออาชีพเต็ม10ก็ให้ไป100เลยลูกแม่ไม่ตายใครเลยซึ่งคลิปนี้ค่ะตอนท้ายคลิปนิดนึงค่ะจะมีจังหวะที่เซนเดียส่งยิ้มให้กับน้องลิซ่าเอ็นดูความน่ารักของน้องลิซ่าไงล่ะคะซึ่งคลิปต่อจากนี้ไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน น้องลิซ่าชมแฟชั่นโชว์แบบสนุกสนานและก็มีอารมณ์ร่วมมากๆยิ้มใหญ่เลยพ่อบาบินก็คือจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพ Global Brand Ambassador แต่ละคนก็มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันไปแต่ก็สวยทุกคนค่ะสวยในแบบของตัวเองเซนเดียเชิดหน้ายกหน้าปลายตากรุบน้องลิซ่าดุกดิกดุกดิกสดใสร่าเริงเสมอแอนแฮทเวย์ใส่หมวกชุดชั้นมีลูกเล่นแม่ปริยังกาปากแดงชุดแดงไม่อะไรกับใครชมแฟชั่นโชว์แบบตั้งใจ จังหวะนี้น้องลิซ่าตั้งใจมองพี่นางแบบขั้นสุดมองไปจนสุดทางเลยน่ารักจริงๆละสายตาจากน้องลิซ่าไม่ได้เลยเป็นโมเมนต์และก็บรรยากาศตอนชมแฟชั่นโชว์ที่สวยงามสง่าจริงๆน้องลิซ่า ต่อมาค่ะเป็นบรรยากาศและก็โมเมนต์ในช่วงของดินเนอร์จากการคาดการณ์ของแอดนะคะ ก็คาดว่าจากคลิปที่เปิดเผยออกมาก็จะมีคลิปทั้งตอนที่เป็นบรรยากาศอยู่บนเวทีที่พ่อบาบินขึ้นไปกล่าวอะไร แล้วก็เชิญ Global Brand Ambassador ขึ้นไป แล้วก็จะมีบรรยากาศตอนที่น้องลิซ่านั่งดินเนอร์อยู่โมเมนต์เหล่านี้บางคลิปก็คงจะไม่ได้เรียงลำดับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จะขอบรรยายไปตามความเข้าใจของแอดนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เมื่อถึงเวลาดินเนอร์ก็จะมีคลิปของน้องลิซ่าเหมือนว่าน้องเนี่ยกำลังเดินไปหาตำแหน่งที่นั่งของตัวเอง เมื่อเจอคนทักไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่น้องลิซ่าต้องดึงกระโปรงด้วย และก็ต้องเดินไปหาที่นั่งของตัวเอง แต่เมื่อมีคนทักทายน้องก็ไม่พลาดที่จะทักทายตอบกลับน่ารักมากๆอย่างคลิปนี้
Lisa. Lisa.
จากนั้นค่ะก็จะมีการเชิญพ่อบาบินขึ้นไปกล่าวอะไรสักหน่อย รวมถึงเชิญ Global Brand Ambassador ขึ้นไปด้วย ได้เห็นคลิปคุณพ่อบาบินค่ะเรียกลูกสาวคนเล็กน้องลิซ่าเรียกว่า LALISA นะคะ ด้วยน้ำเสียงเอ็นดูสุดๆ ให้ไอ้เต้าเด็กขึ้นไปค่ะแอนแฮทเวย์ก็คือมองน้องลิซ่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยเอ็นดูลูกสาว Global Brand Ambassador ทั้ง 3 ท่านก็น่ารักต่อน้องลิซ่ามากๆ น้องลิซ่าเดินขึ้นไปก็ยิ้มแก้มพอง
LALISA? Or Lisa, whatever. Yifeng? Thanks, ladies and gentlemen, for the dream. Yifeng, please. Oh, sorry. Ikari? Where is Ikari?
น้องลิซ่าของเราก็คือ feel น้องเล็กขั้นสุด พ่อบาบินก็น่ารักต่อ Global Brand Ambassador ทุกคนเลย โดยบนเวทีก็จะให้ยืนเป็นฝั่งของเอเชียทั้ง 3 คน มีน้องลิซ่า ลิวอี้เฟยค่ะ แล้วก็หยางหยาง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแอนแฮทเวย์ค่ะ เซนเดีย และก็ปริยังกา
So now, ladies, for you tonight, it's over. You can just
โดยแอดก็ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ แต่ว่ามันจะมีคำพูดหนึ่งของพ่อบาบินค่ะคำว่า enjoy
Tonight, it's over. You can just enjoy the meal. And grazie mille, buon appetito!
จากนั้นค่ะก็จะเห็นโมเมนต์ของน้องลิซ่าเป็นช่วงที่มีการบรรเลงดนตรีไปด้วย น้องลิซ่ามองจากด้านหลังก็คือสวยงามมากจริงๆ และก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าตำแหน่งที่นั่งที่นั่งข้างๆน้องลิซ่าค่ะนั่นก็คือเฟรเดริกอาโนนั่นเอง
I don't know why I didn't come. I
มาเล่าโมเมนต์ตอนลงจากเวทีจะเป็นการดินเนอร์แล้ว และระหว่างนี้ก็จะมีพี่ๆนักข่าวพี่ๆที่ทำงานเกี่ยวกับนิตยสารเข้ามาเก็บภาพเก็บคลิปของน้องลิซ่ามีอะไรบ้างตามมาชมกัน ก่อนอื่นเกี่ยวกับตำแหน่งที่นั่งของน้องลิซ่า Global Brand Ambassador จะนั่งเรียงกันไปเลย เริ่มจากปริยังกา ถัดจากปริยังกาเป็นเซนเดีย ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเฟรเดริก และก็จะเป็นน้องลิซ่า อีกฝั่งหนึ่งค่ะจะเป็นแอนแฮทเวย์พูดถึงเรื่องท่า pose อะไรต่างๆของน้องลิซ่าค่ะ ต้องบอกว่าพจนานุกรมฉบับลิซ่าไม่มีคำว่าหายจม แต่ว่าเครื่องหน้าของน้องนั้นเป็นนางแบกเมคอัพมาก สวยสง่าไหมคะ ก็ pose คู่กับเซนเดยาและก็ปริยังกาก็ยังไม่หายไม่จมค่ะ กล้องไหนมาลิซ่าก็จัดให้ได้ค่ะ เป็นไงคะท่าโพสของน้อง น้องลิซ่าค่ะน่ารักเสมอกับสื่ออะไรก็ตามค่ะ อย่างคลิปนี้เนี่ยเป็น V Magazine มาถ่ายคลิปของน้องลิซ่าได้เห็นน้องใกล้ๆกล้องนี้โคตรสวยเลย ยิ้มแบบนี้ใจละลายกันไปเลยสมกับตำแหน่งสาวเดนทิสเต้จริงๆนะคะเนี่ย
Hi, V Magazine. Ah, I'll see you again. Miss you. Bye.
ใครมาขอเซลฟี่น้องก็ไม่อิดออดแต่อย่างใด ก็เซลฟี่ด้วยตัวเองไปเลย งานนี้ค่ะน้องลิซ่าดูโตเป็นสาวเชียว หลายคนได้เห็นคลิปก็ภูมิใจค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพี่เมนีโอปป้าประกบอยู่แต่งตัวโคตรหล่อไม่ต้องเป็นห่วงเลย พูดถึงเรื่องน้องลิซ่ากับเฟรเดริกอาโนกันบ้างค่ะ หลายคนค่ะถึงกับเซลว่าเนี่ยเห็นมา 3 คลิปละ ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันคุยไม่หยุดจริงๆค่ะ เมาท์มอยกันเก่งมากๆคู่นี้ ไม่ว่าน้องลิซ่าจะออกงานที่ไหนค่ะ เมื่อได้เจอกับเฟรเดริกแล้วก็เป็นต้องเมาส์กันตลอด แต่ว่าเกี่ยวกับการวางตัวกิริยาท่าทางการแสดงออกของน้องลิซ่าก็สวยงามค่ะเหมาะสม ได้ feel น้องสาวแบบพี่ฮุนจริงๆเลย ก็เป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆค่ะน้องลิซ่าและก็เฟรเดริก นอกจากนี้ก็จะมีคลิปหนึ่งค่ะน้องลิซ่าเมาส์มอยวอลเปเปอร์ในมือถือของน้องลิซ่าก็ยังเป็นลีโอลูกชายสุดที่รักหัวแก้วหัวแหวนของน้องลิซ่าค่ะ รู้หรือยังคะว่าใครคือ number one พามางานสำคัญงานใหญ่ขนาดนี้ก็ยังเป็นลูกรักลีโออยู่ เรียกว่าเอาเต้าลีโอมาพักหน้าจอตัวเดียวไม่แบ่งใครเลย น้องลิซ่าสวยงามมากๆค่ะ คลิปนี้ขี้เมาส์จริงๆ แล้วก็เป็นจริตจัดเสื้อที่ปังมากเวอร์ก็โชว์ไหล่เบาๆไปเลยสิคะ
Feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the
จากนั้นค่ะปิดท้ายหลังจากที่เข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำดินเนอร์แล้ว ได้เห็นน้องลิซ่าค่ะเดินออกมา ซึ่งนำหน้าโดยคุณเลลิโอกาวาซ่าค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือรองประธานบริหารฝ่ายขายและก็การค้าปลีกของบูการีในเครือ LVMH Group นั่นเอง และนี่คือรีวิวน้องลิซ่าค่ะสำหรับงานเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ของบุการีวันนี้ ซึ่งแอดก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะถูกอกถูกใจกับลุคล่าสุดของน้องลิซ่าที่ดูเป็นสาวและก็โตขึ้นมากๆเลย เรียกว่าไร้ที่ติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวางตัวความมืออาชีพในการโพสต์ในการร่วมงานต่างๆ ค่ะ รวมทั้งความน่ารักที่มีต่อผู้ใหญ่ในงานไม่ว่าจะเป็น Global Brand Ambassador หรือแม้แต่ผู้บริหารทุกท่านค่ะ เรียกว่าได้เห็นน้องลิซ่าออกงานสังคมแบบนี้ เชื่อว่าทุกคนที่เป็นแฟนคลับค่ะ ก็หวังดีต่อน้อง และก็อยากจะเห็นน้องปังๆ ดังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปอีก คลิปอาจจะมีความยาวนิดนึง แอดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณล่วงหน้านะคะ แต่ว่าอยากจะให้ครบจบกระบวนความแต่ว่าอาจจะไม่ได้ 100%ค่ะ รีวิวตามความเข้าใจของแอดเองค่ะ เท่าที่มีข้อมูล ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
Me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.